ครับวันนี้ผมมาที่วัดกำแพงนะครับ วันนี้เป็นวันที่รับพระกันนะครับ ผม นี่ครับ ผมรับพระกันนะครับ วันนี้ผมก็มารับนะครับ ผมรับพระครับวัดกำแพงนะครับ จอบสี่นะครับ วันนี้ข้างในนี้นะครับ ผมศาลา จอบสี่วัดกำแพงครับ กำหนดรับพระนะครับ ผมเหรียญจอบสี่ ครับกำหนดรับพระ นี่ครับบางคนก็ซื้อขายกันเลยนะครับ ผม ซื้อขายครับ ราคาดีครับ โอ้โหบางคนยกลังนะครับ
ไม่ นวะเท่าไหร่ นวะอะไรนวะใหญ่เหรอได้ตอนนี้2,700แล้วเนี่ย 2,700ใช่ นวะใหญ่นะ
ราคาไหลแล้วครับ
แล้วเอาคู่4,000ผมให้เลย เอาคู่4,000 ใช่เลยครับใหญ่ๆเลย 4,000ใช่ ผมให้เขาไป1,000เดียวเอง เอาคงละ500เองที่ตา ผมไม่เอาเลยพวก
ยกลัง
เราเลือกไม่ได้นะ
จะหมดแล้วนะครับ ราคาดีมากเลยนะครับ ครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไล่ซื้อเหมือนกันนะครับผมขอบคุณครับ